มันแจ้งไม่ได้แม่แจ้งยี่สมก็ไม่มาแตบอกนี่นี่นี่บอกนี่ผมอกไว้ทีเนี่ยไอ้เนี่ยสองพันสองคันเนี่ย ทำอะไรทำอะไรทำอะไรเกาเหรอเกาเหรออะไรทำอะไรทำอะไรคุณทำอะไรครับพูดมันผ่านไปแล้วมันได้แล้วผมผมปาดหน้าผมทำอะไรคุณหรือเปล่าพี่พูดพูดาไว้รพูดอะไรอะไรเก่าเหรอเอาอาเอาอ้าวงงเลยสาเลย ยายาลูกแม่ผมผมากับแม่กับลูกขอร้องขอร้องทำไมลไมล็อกมึงจะล็อกเต้ามาจะล็อเา ไม่ไม่ไม่พี่จอมเอาเลยเอาเอไม่รู้ไม่รู้แววตาเออมัต่อยพี่ว่ตาอยู่ไหนกันสนมันุ้ก

รับอะไรมารับอะไรมารับอันนี้สิรัอันนี้สิรับอันนี้สิ